สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่แต่นั้นโดนข้อหาเปลี่ยนแปลงสภาพศพ โดยมีใครทำยังไงบ้าง ซึ่งคุณอัจฉริยะ ในตอนนี้นั้นได้เป็นที่ปรึกษาในคดีให้กับแม่น้องชมพู่และเป็นคนแรกที่ออกมาฟันธงในคดีนี้ โดยได้บอกว่ามีเทวดากับนางฟ้าตกเป็นผู้ต้องหา วันที่คุณอัจฉริยะได้บอกว่า หลักฐานชัดเจนที่ตำรวจได้แจ้งข้อหากับแตน ซึ่งเส้นผม ไม่มีรากจำนวนสามเส้นที่ตกอยู่บนกางเกงของน้องชมพู่ บนภูเหล็กไฟ ซึ่งเป็นหน้าที่ของแตนต้องไปตอบให้ได้ว่าทำไม ต้องไปตกอยู่บนภูเหล็กไฟ แล้วทำไมเส้นผมของตนเองนั้น ตกอยู่ในที่เกิดเหตุได้อย่างไร แล้วบอกมาตลอดว่าไม่เคยขึ้นเขา ไม่เคยขึ้นเขาภูเหล็กไฟ พอเอาเส้นผมที่มีเทคนิคพิเศษแบบซินโคตอนไปตรวจแล้วเอาข้อมูลการสอบปากคำมาประมวลจึงเชื่อได้ว่าแตนรู้เห็นและอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ซึ่งแตนก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแล้ว หลังจากนี้ต้องพิสูจน์ตัวเอง คุณอัจฉริยะยังบอกว่าคดีนี้เจ้าพนักงานอัยการที่ทำงานเป็นองค์คณะ ต้องเชื่อมั่นในหลักฐานมิอย่างนั้นก็คงไม่ได้มีคำสั่งแจ้งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาให้กับภรรยานายชัยพลเพิ่ม คดีนี้เชื่อว่ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่สุดในการไขคดี แล้วที่มีคนถามว่าเป็นไปได้ไหม การมีการที่หากน้องชมพู่นั้น ได้ไปเล่นกับแตน ผมถามกลับว่าในวันที่เกิดเหตุในตอนเช้าไม่มีใครเจอน้องชมพู่ แต่ต่อมาหลังจากที่มีการรวบรวมพยานหลักฐาน ก็ปรากฏว่ามีข้อมูลสำคัญว่ามีคนยอมรับว่าบุคคลที่เป็นผู้ต้องหานั้นเอาไป มีบุคคลยอมรับแล้ว ผมเชื่อว่าการที่ทางพนักงานอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนมาแจ้งข้อหา ผมเชื่อว่าเขามีการประชุมกันดีแล้ว และก็ตรวจพยานหลักฐานจนครบถ้วน สมบูรณ์แล้วจึงสั่งมาแจ้งข้อหา คดีนี้ทั้งฝั่งเขาและฝั่งเราก็มีทั้งทีมทนาย ทนายฝั่งเขาและทีมทนายฝั่งเราก็สู้กันที่นิติวิทยาศาสตร์ ส่วนพยานบุคคลที่จะเอามาพูดก็แค่เป็นองค์ประกอบให้มันนั้นสอดรับกับผลนิติวิทยาศาสตร์แค่นั้นเอง เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจดังเพจจุดซ่อนเร้นกันต่อนะคะ โดยเพจจุดซ่อนเร้นได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า วันนี้ขอมาวิเคราะห์ให้เห็นถึงข้อเท็จจริงคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่กันอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายเป็นเวลานานกับคดีนี้ การที่อัยการสั่งสอบพยานเพิ่ม แล้วมีการตั้งข้อกล่าวหา กับเต็นหรือนางสมพรหลาโพ เนื่องจากในรูปคดีอัยการได้เล็งเห็นแล้วว่าสำนวนที่ตำรวจได้ส่งฟ้องนายชัยพล มีสำนวนน่าเชื่อถือ บุคคลที่ส่งฟ้องต่อศาล คือนายชัยพลวิภามีประจักษ์พยานและหลักฐานเพียงพอต่อการดำเนินการเอาผิด แต่ในสำนวนยังขาดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ดิ้นไม่หลุด อัยการเลยจะมีการดำเนินการแจ้งข้อหา กับเต็นเพื่อให้สำนวนครบองค์ประกอบครบถ้วน ในการร่วมกันกระทำความผิด ในกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ในการแจ้งข้อหาครั้งนี้เกิดจากอัยการตรวจสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงนางสมพรหลับโพเลยมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม ถ้าเป็นเช่นนี้ทำให้เห็นคดีน้องชมพู่ได้ชัด ว่าถ้าป้าแตนรู้เห็นด้วยช่องโหว่ของเวลาก่อนไปรับพระ ที่วัดภูผาแอก มีเวลาให้กับนายชัยพลกระทำผิด สิบห้าถึงสามสิบ นาที ถ้าหากแตนรวมด้วย รวมเวลาที่นายชัยพล อยู่กับแตนมีเวลาในการกระทำความผิดเพิ่มขึ้นจากเดิมก็มีเวลาถึงหนึ่งชั่วโมง หลังจากที่น้องชมพู่หาย เขียนแบบรีบๆขออธิบายเบื้องต้นไว้แค่นี้ ถ้ามีเวลาว่างจะลงรายละเอียดทั้งหมดให้อ่าน เรามาฟังความในใจของสาวบ้านภูผู้มาก่อนการได้แต่งเพลงไม่อยากเป็นป้าแตน เห็นลุงพล รู้เลยป้าไม่รอด นับว่าเป็นเพลงที่มีช่วงหนึ่งร้องกันทั่ว ว่าอยากเป็นป้าแตนที่มีการขับร้องโดยพิมพ์จ๋ายอดบัวงามและโด่งดังติดหูคนทั่วประเทศ กระทั่งนายชัยพลได้ตกเป็นผู้ต้องหา ถูกออกหมายจับในคดีของน้องชมพู่ก็เลยมียูทูบเบอร์ทำเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง ว่าไม่อยากเป็นป้าแตนขับร้องโดยเพชรพัชรีหรือสาวบ้านภูยูทูบเบอร์จากจังหวัดร้อยเอ็ด ขณะนี้มีผู้เข้าไปชมกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครั้ง หลังจากที่เผยแพร่เมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเพชรพัชรีได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วได้ cover เพลงของพี่พิมจ๋าชื่อเพลงอยากเป็นป้าแตน ขณะนี้น่าจะถึงล้านวิวแล้ว จากนั้นก็มีทั้งคนชมและคนด่า นอกจากนี้ยังใช้คำไม่สุภาพตนจึงรู้สึกว่าจริงๆแล้วตนไม่อยากคิด ไม่ได้คิดอยากจะเป็นป้าแตน ตนก็แค่มีการ cover เพลงเฉยๆทำให้คิดอยากจะแต่งอีกแต่งเพลงขึ้นมาไม่อยากเป็นป้าแตนเพื่อที่จะบอกแฟนเพลงว่าตนไม่อยากเป็นป้าแตนแล้ว โดยใช้ทำนองของพี่ยิ่งยงเหมือนเดิม แต่แก้เพียงเนื้อร้องที่ตนเป็นผู้แต่งขึ้นมา ถามว่ากระแสที่ปล่อยเพลงออกมาเป็นอย่างไรบ้าง กระแสก็ดีเกินคาดจากคนที่เข้ามาด่าก็มีกระแสตอบรับเข้ามาค่อนข้างที่จะดีมากๆคนเข้ามาชื่นชมมากขึ้นและเพลงนี้ลูกสาววัยเก้าขวบเป็นคนตั้งกล้องเพื่อที่จะถ่ายให้ คือมีห้องอัดที่บ้านแต่งตัวแล้วก็อัดที่บ้านตื่นเช้าขึ้นมาเห็นข่าวเยอะมากตนก็ตกใจ ส่วนตัวไม่ได้กังวลเพราะไม่ได้ติดตามข่าวนี้เท่าไหร่ คดีนี้คงเป็นไปตามกระบวนการของศาล เราแค่มีหน้าที่เป็นยูทูบเบอร์ อะไรที่ทำให้ยอดวิวของเราเดินได้ เราก็จะปรับคอนเทนต์ แพทก็ไม่ได้ไปเขียนว่าลุงพลเป็นฆาตกร เนื้อร้องก็เย้าแย่น่ารักมากกว่า เราไม่ได้ถึงขั้นต้องไปด่าหรือคิดว่าเขาเป็นฆาตกร มันเป็นเสียงเพลงมากกว่าส่วนคดีจะเป็นยังไงแพทก็ไม่ได้ตามข่าวเพราะเสพข่าวแล้วก็คิดเยอะก็เลยไม่ได้เสพแพทพัชรีกล่าว อย่างไรก็ตามตนไม่ได้กลัวคนจะมองว่าเกาะกระแสป้าแตนเพราะวิถีชีวิตของคนไทยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว บางคนก็เตือนให้ระวังว่าป้าแตนอาจจะฟ้องแต่ในความเป็นจริงตนก็มองว่าเราไม่ได้แต่งเพลงให้ป้าแตนเสียหายเราใช้คำสุภาพใช้คำน่ารักเพราะว่าช่วงหนึ่งป้าแตนและลุงพล ก็เคยตกเป็นกระแสข่าวและมีคนรู้จักทั่วประเทศ